นี่ครับผลึกแก้วสีม่วงนะครับ นี่ฮะ ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ บ้านโกกเดือน5นะครับ นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เข้ามาชมมาดูได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ไม้กลายเป็นหินนะฮะแต่ผมไป สะดุดตากับ เจ้าผลึกแก้วสีม่วง นะครับ ขาวนะครับ แล้วก็ เป็นประกายม่วงอันนี้นะฮะก็เลยถ่ายมาให้ชมครับ ถ่ายมาให้ชมความสวยงามครับ ดูครับความสวยงามของเขานะฮะ ผลึกแก้วนะฮะสีม่วงนะฮะ งดงามมากครับ ไม่รู้ว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ถ้าเพื่อนๆรู้ก็แนะนำด้วยนะครับ นี่ฮะผลึกแก้วสีม่วงครับ เป็นไงฮะความสวยงามของเขาฮะ สวยจริงๆครับ นี่งดงามนะครับ เป็นระยิบระยับเลย นะสวยงาม